เฮ้ย อ๋อไฟ โอเค ไฟกระดินน่าจะได้อยู่ นี่แน่ นี่แน่ ก็ล่ม จริงๆต้องทำลายเสาอยู่แล้วป่ะ โอเคครับ ก็เลยทำลายเสาซะเลย โอ้ย โอเค Feeling of Slot อันติดอน กัสเซิร์ต โอ้โห ลงมาอย่างรวดเร็ว ครึ่งทางอย่างรวดเร็ว โอเคครับ ไปทำ แท่นหน่อย มันมาตรงนี้พอดี เกมมันต้องทำตรง นี้พอดี อ๋อ มีเกาะ ต้องอยู่ในเกาะตี ตายหรอก โอเค ลุย ตามมาเด็ก Feeling on slot โอเค เฟสสุดท้ายอย่างรวดเร็ว รีบทำลายใช่ไหม เสาหิน โอเค
Retribution!
ไร้เทียมทาน โอ้โห ตาย ได้ความสำเร็จนะ แสดงว่าเราทำเสาครบอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค ใช้ภาษาเส้นนะ เราเริ่มพล่องแล้วภาษาเส้น อ้าวหูย มี fragment มี artifact แล้วก็มี ไอตัว pillar เอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครหรือเปล่า ลองดูฮะ
ใช่ใช่ที่มาหานี่ก็หาตัว
เนี่ย บิ ซอล pillar เลื่อนขั้นตัวละคร ตัวที่เป็นธาตุดินนะ
ที่เป็นธาตุหิน
โอเค โนเวล
เอเหลือดอกไม้